เสียงล่อขนาดเนาะ
ฮะ
แค่ผู้สาวเสียงล่อ
โอ้ยบ่ให้ว้าวเด้ <laughs> เขาบอกว่าคนเสียงใหญ่อะไรก็ใหญ่ไปหมดเลย เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์กันหน่อยแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นคนเสียงแบบไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหที่แท้ก็เป็นคนเสียงใหญ่เหมือนกันเลย พอเขาบอกว่าคนเสียงใหญ่อะไรก็ใหญ่ ใช่ไหมแม่ข้า ใช่แล้วแสดงว่าแม่ข้าก็เสียงใหญ่เหมือนกันเนาะ <laughs> เออแม่ข้าก็เสียงใหญ่เหมือนกันเลย ใช่แล้วว่าซั่น <laughs> สบายดี
ขายชิ้นแห้งง่ายๆแล้วขาย
เจ้าตัวเอาใส่
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว เจอคนงาม คนงามสามวัยน้องไม่แต่งงาน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่ขึ้นคานจ้า
ไปตลาดเมื่อหันนี่
ฟังใด
อันตลาดหน้าโบ
อ่ะ
แม่แล้วก็ถามซื้อกบ
เออ
ถามซื้อกบอีกอะ
เอาอีกแล้วบ่ มีแต่คนอยากได้กรุ๊ปเจ้าเนาะ เออ
ขายเท่าไหร่เนาะ
นั่น
ว่าจะขายพันเน็ตกับเจ็ดร้อยกีบ
นะ
พันเน็ตกับเจ็ดร้อย
เป็นเท่าไหร่บัดนี้
ก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อยกีบ
มันก็ซื้อบ่ได้แล้วมันบ่มี
อันนี้ปลาหลาดบ่
แม่น
อ๋อ
ปลาลาดโลแปดสิบ
โลละแปดสิบพัน
ลดบ่ได้ได้ เขาซื้อมาเจ็ดสิบห้า
ซื้อมาเจ็ดสิบห้าพัน
เจ้าหาก็มาส่งกิน
ขายแปดสิบแม่ค้า
มาขายอยู่บ้านเจ้าหาร้อยห้าสิบ
โอ้ยพี่ปลาหลาดจะมาฮอดพี่ละนกพี่สังคือปากยาวแท้ ฮะ
นกเว้าหลายมันปากยาว
โอ้ <laughs> ห้องข่อยก็เว้าหลายข่อยคือยังบ่ยาวอยู่ฮะ อันนี้เหนียวผสมบ่เขียดน้อยเอาไปเอ้อบ่จังซี่บ่เอ้อใส่ผักอันนี้บ่ อืมใส่หยังก็ได้แซ่บเบิดหมาปู่ย่ำหยัง ฮะ
ยำหน่อไม้
โอ้ยไปหาย่ำหน่อไม้ระวังแขวแมงเด้
โอ้ยมาให้เอาละอาย
อุ้ยได้หยังไปกิน ได้ผักเฮ็ดหยังกินหาผักอันนี้
ข้าวปุ้น
เฮ็ดข้าวปุ้นบ่
แม่
ผักอันเขาห้องผัก
ผักข้าวทองกับ
ข้าวทองอ่ากินแล้วงามแบบนี้วะ ฮะงามอยู่วะอ่าคันกินแล้วงามแบบนี้เขาจะเขาจะกินเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ
เขาจะกินเดี๋ยวนี้เลยคันกินแล้วงาม
เลยกินเลยกินละงาม
อันนี้สาวท่าแขกร้อยเปอร์เซ็นต์บ่นี่
ไอ้มาจะใส่
ไอ้มาแต่ปากกระดิ่ง
เอาปากกระดิ่งเดี๋ยวน้องไปกันเด้อ
โดยขอบใจเด้อเออเราแต่งตัวแบบนี้เราก็งามเนาะเออผูกโบนำปันหนังจีนแอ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 นไปแล้วพี่น้อง <laughs> ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ lohsohzap วันนี้เรามากันที่ตลาดตลาดตลาด ตลาดปลาครับ ปลาดุกนา
เนี่ย
นะครับ ส่วนนี้ปลาข่อเรากำลังแซะเกล็ดให้อยู่
หยิบ
เออ แล้วก็มีกบ
<laughs> มันตาย
อันนี้ไม่ใช่กบนะ เขียดอีโม
เกลียดงู
เขียดอีโม ไป คนไปใส่เบิดมื้อนี้ฮะ
วันเสาร์เราคนบ่หลาย
โอ้ คันวันเสาร์คนบ่หลาย
เลยวันเสาร์วันอาทิตย์นะคนบ่หลาย
บ่
จะไปเล่นไป
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันเสาร์
ไปเล่นไปเที่ยว
ก็เลยทำให้แขกคนไม่ค่อยกลายไปกลายมา แล้วก็คนไม่ค่อยย่างปานใดนะครับ ก็จะมีแต่แม่ค้ากันนั่งโจโวเจเวเฮ็ดเจโลเจเลกันอยู่นี่แหละนะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นตลาดเล็กๆ ตลาดแห่งใหม่นะครับ เป็นตลาดยามมื้อแลง ส่วนนี้เราก็มีประเภทปิ้งย่างนะครับ ทำให้เรามีความหอมกลมกลมกล่อม อร่อยได้ทุกมื้อทุกเวลา หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่ตลาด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 หยัง
ศรีวิไล
ตลาดศรีวิไลเนาะ แม่ค้าก็เฮ็ดตะปุตะเปาะอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแพงแท้ๆเด้ จะกัดก้นกัดแอวเราก็บ่ได้หรอก อืม นี่พี่น้อง มากินมาอุดหนุนกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเด้อ โอ้ น้ำลายแตก เห็นกันน้ำลายแตก อันนี้จามเอ็นเนาะ
โดย
จามเอ็น ลูกชิ้นพี่น้อง ปลาหมึกนะ มีของกินหลากหลายคือกัน เป็นตลาดศรีวิไล เอ้า พากันมาหยังนะพวกเจ้านี่ ฮะ คือย่างต่อหลังกันอยู่หลายหรือหลายแท้ <laughs> ย่างเลาะเล่นไปทีละพี่น้องเอ้ยนะ ย่างเลาะย่างเล่นไป คุยไปหยอกไป ผู้สาวมาหาซื้อหมูบ่นี่ มาเบิ่งซื่อๆ บ่ได้มาซื้อดอกมาเบิ่งติละวะ เออ บ่ซื้อดอกแล้วมาเบิ่งแล้ววะ <laughs>
หมูลาดหมูลาด
มื้อนี้วันเสาร์บ่แม่
วันเสาร์บ่มีคนหลายมื้อนี้หัน
บ่มีคนหลายเนาะ ไม่ค่อยจะออกมาย่างกันเท่าไหร่นัก
อัน
บ่ค่อยมาคน
คนวันจันทร์วันจันทร์ถึงถึงศุกร์
คันวันเสาร์บ่ จันทร์ถึงศุกร์นี่หลาย
วันเสาร์กับวันอาทิตย์บ่หลายปานใด
โดย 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 จะได้รู้ไว้เทื่อหน้าเราสิมาวันจันทร์กับวันศุกร์ ผู้สาวมาซื้อปลาพี่น้องเอ้ย ปลานิลไปก้อยไปลาบไปต้มแซ่บๆ โอ้ เข้าไปเบิ่งบุญบุญช่วงเฮือเนาะ บุญช่วงหัวน้ำน้ำ อันสะพานขวม ขวมหยังเกาะ น้ำโดนบ่ อืม บุญช่วงเฮือพี่น้อง อันนี้แม่ค้าน้อย อืม แม่ค้าน้อยๆนั่งขายเครื่องให้พ่อให้แม่ แม่ค้าใหญ่อันนี้แม่ค้าใหญ่ขายซี้นหมู เป็นอาหารประเภทหมู หมากลิ้นไหม้ก็มีพี่น้อง
ซื้อซอยแน่
อืม หมากลิ้นไหม้ก็มี
ซอยน้องแน่หนู
บักถั่วก็มี บักพริกก็มี อันนี้หมากหยัง
อันนี้ฮะมักโต้น
หมากโต้นเด้อพี่น้องเด้อนี่
มักพักมักพักมักโต้น
นี่อาหารธรรมชาติเราเลย บักกะถิน หมากกะถิน อันนี้ผักกะถินคือกันบ่นี่
ผักเน่า
อันนี้ผักเน่าบ่นี่
แม่
โอ้ ผักเน่าพี่น้อง ผักอีตู่ นี่ผักกะถินนี่ นี่ ผักเกษตรอันนี้ บักเขือ เขือเครือ พุ่นมานำกันคือเก่าครับ
ซื้อซอยเนี่ยได้
ลุงแม็กมานำกันคือเก่า นี่เด้นี่ เบิ่งเบิ่งเฮาสิซื้อซอยนี่
ซื้อซอยดอกบ
ยังอยู่นี่นี่ยังอยู่นี่ใบเดียวพอลอย
่ พันบาท <laughs> บ่มีเงินทอน
คิดลิตรอยู่ใบเดียวนี่
บ่มีอันละพันกีบได้
<laughs> เฮายังสิหาซื้ออันละ สองพัน อันละสองร้อย สามร้อยกีบบ่มีบ่ <coughs> เอาครับคุณผู้ชมครับเดินกันต่อไปนะครับเรามาเดินกันที่ตลาดศรีวิไล เด็กๆก็จะชอบกระปูนะฮะพอเห็นกระปูก็เวมาใส่เลยนะครับเด็กๆนี่ชอบมากเลย <laughs> กระปูพี่น้อง อันนี้กระปูหยังนี่กระปูแดง กระปูแดงนะพี่น้องเด้อ กระปูแดงเฮ็ดเป็นมัดเป็นต้งไว้พี่น้องครับนี่ คือสิเป็นตาแซ่บ เอาไปปิ้งก็แซ่บเอาไป อบ อบแล้วก็คั่วสบายดี ได้หยังไปกิน
ในน้ำขนม
ขนมบ่ อ๋อกินขนมเนาะ เพิ่นซื้อขนมไปกินพี่น้องเอ้ย ไก่เป็ดเป็ดไก่ ก็มีขาย ขนมก็มีขาย อันนี้เป็นอิหยังปลา
เอาห้าพัน
ประเภทปลานี่ พี่น้องปลาปลา
ห้าพันเอาตัวนี้บอก
โอ้ย เฮาก็ตั้งใจฟังจบเจืออยู่ เฮาก็เดียวว่าเพิ่นคุยกันเด้ที่แท้วิทยุเราได้อันเว้าอยู่นั่นนะ เฮาก็นึกว่าเราเว้าได้หันเสียงเราได้หัน มาคือเว้าบ่เข้าใจกันแท้แม่ค้าว่าเอาเท่าใดทางนี้เพิ่นเว้าไป <laughs> เออ ซื้อแนวกินบ่ อืม เป็นประโยชน์เนาะเพราะยังว่าเราเป็นคนเว้าได้เดี๋ยวนี้ บ่แม่นเนาะเว้าวิทยุพุ่น
บ่แม่น
อืมวิทยุปากอยู่บ้าบๆอยู่
ลาว ลาวก็อยากเป็นคนเมืองใหญ่ได้
ฮะ
ลาวก็อยากเป็นคนเมืองใหญ่ได้
เป็นคนเมืองใหญ่
<laughs>
เป็นจังได๋คนเมืองใหญ่เว้าให้ลูกฟังแหน่
อ้าวเขาบ่ได้ยิน
โอ้บ่ได้ยินบ่
เว้าแล้วก็เชยไปทางใหม่
เว้าแล้วเฮ็ดเซยอยู่ติ
อันละคนเมืองใหญ่
เออคนเมืองใหญ่คนท่าใหญ่เนาะ
<laughs> นั่นแหละ
เออ คันเว้านำเพิ่นแล้วเฮ็ดเซยอยู่คันฮ้องแฮงๆเพราะว่าฮ้ายเพิ่นอีก
นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ ต้องใช้ไฟในจักหน่อยคันได้เว้านำลาว
<laughs> เออ เว้าค่อยเพิ่นบ่ได้ยินเว้าแฮงเพิ่นว่าฮ้ายเด้คนบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง อืม มาครับเดินกันต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เราก็มีคนออกมาซื้ออาหารการกินนะครับมากมายกันเลยทีเดียวได้ทั้งกบทั้งเขียดนะฮะแล้วก็มีผักด้วย หมายแม่ค้าวันนี้ใส่เสื้อสีจ่ำกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นี่มีหมากกระถินด้วยนะฮะ มีหมากกระถินแก่แล้วก็หมากกระถินอ่อน
เสียงล่อขนาดเนาะ
ฮะ
แค่ผู้สาวเสียงล่อ
โอ้ยบ่ให้ว้าวเด้ <laughs> เขาบอกว่าคนเสียงใหญ่อะไรก็ใหญ่ไปหมดเลย เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์กันหน่อยแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นคนเสียงแบบไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหที่แท้ก็เป็นคนเสียงใหญ่เหมือนกันเลย พอเขาบอกว่าคนเสียงใหญ่อะไรก็ใหญ่
โอ้
ฮะเอาลองอีกทีสิ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ใหญ่จริงๆ สงสัยจะใหญ่ครับกันเลยทีเดียวฮะครับกางเกง <laughs> โอ้ในบักกะถินนะคุณผู้ชมนะนี่คือในบักกะถิน เราก็จะเอาไปใส่ในตำบักหุ่ง
ขายชิ้นเด้
อันนี้บักกอกนะครับบักกอกไปตำแจ่วบักกอกนี่ก็จะอร่อยมากทีเดียว ส่วนนี้บักเขือคาย ก็ใส่ตำบักหุ่งคือกันนะครับ รวมๆแล้วที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้คือเครื่องปรุงสำหรับตำบักหุ่ง ใช่ไหมแม่ค้า ใช่แล้วส่วนแม่ค้าก็เสียงใหญ่เหมือนกันเนาะ <laughs> เออแม่ค้าก็เสียงใหญ่เหมือนกันเลย ใช่แล้วว่าซั่น <laughs> ฮะ
ขายชิ้นแห้งแห้งใหญ่เลยขายชิ้น
แม่ค้าขายชิ้นแห้งล่ะเสียงเป็นยังไงหรือ เสียงใหญ่ไหม
ไม่ได้
เสียงธรรมดาเนาะ
เสียง
<laughs> แม่ค้าขายปลาดิ เสียงหยังเจ้าฮะ <laughs> เสียงแจ๊บ มาคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาได้ครึ่งตลาดแล้ว อันนี้ก็ปากแดงแดงๆไม่รู้จะเสียงดังหรือเสียงใหญ่ เสียงน้อย <laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ส่วนนี้คือจามเอ็นนะครับคุณผู้ชม
ได้สามพัน
ได้สามพัน
ไม่ละสามพันบ่
ได้สามพัน อันนี้ อันนี้มีเท่านี้บ่
โอ้ยแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
มันใส่มันเบิดเลยทีนี้เนี่ย
ก็เท่านี้นะ
เบิกคนมาซื้อ เจ้ากลืนน้ำลายจะเถื่อแล้วเจ้ายืนอยู่นี่
ห้าเทื่อ
ห้าเถื่อแล้ว เออ
เทื่อสี่สิบละกิน
เออเถื่อที่ซิบเรากินแล้วบอกนี่เนาะน้ำลายย้อยใส่เยอะหน่อยนี่ อืมเอาจากไม้ ซื้อจากไม้
สาวพัน
สาวพันสบายดี
เจ้าตัวเอาใส่
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว เจอคนงาม คนงามสามวัยน้องไม่แต่งงาน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่ขึ้นคานจ้า
เออน้องลาแล้วก็น้องแก้ว ห่วยจะเข้าไปไหมห่วย
ไปใช้
โอ้ เอฟ ซี แห่งถามหาอยู่นี่
ถามหาใคร
ถามหาทั้งสองคนนั่นแหละ
ถามหาน้องแก้วบอก
เออ ตอนนี้น้องแก้วกำลังดังในขนาดนักเลยเดี๋ยวนี้ฮะ เขาเป็นห่วงน้องแก้ว ดีที่เขาไปเห็นขาน้องแก้ว
ขึ้นคนเดียว
มันสิฮักวะ
เออ
ฮะ
ถามว่าไหน
วันนี้มีน้องแก้วแล้วก็น้องล่ามาด้วยกันครับ อันนี้เอ้ยกับน้องเด้อพี่น้องเด้อ บังเอิญมาเจอกันโดยบังเอิญอีหลีครับเอาลุงปีเตอร์มาตลาดตลาดศรีวิไล ก็มาเจอน้องแก้วแล้วก็น้องลาอยู่นี่ฮะ
มาบ่แต่บริคำ
แม่นหากันมาฮอดเมื่อกี้นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่หมุนอุปุ้ยอยู่นี่ แล้วก็มีน้องลา อันนี้น้องลาคือน้องสาวลาของน้องแก้ว มื้อนี้ได้มานำกันเพราะว่าเอ้ยแก้วนี่เราบ่อยากสำบายก็เลยได้จูงแขนเรามาบ่ <laughs> จูงแขนแล้ว ฮะ เออเออ เออ มาได้หยังมื้อนี้ซื้อหยังสิซื้อหยัง
ได้อยู่รถพุ่นมาหลอกหมู
อยู่รถพวมาเลาะเบิ่งซื่อๆอืมสองเอ้ยน้อง แต่ว่าน้องหลามื้อนี้ได้ยินข่าวว่ากลับเพิ่งกลับมาจาก ปากเซ ไปเที่ยววะ ไปกับผู้บ่าวแน่ๆเลยแบบนี้ฮั่น ฮะ บ่บ่ อืม
ไปกับผู้บ่าวก็ต้องเอาผู้บ่าวมานำ
บ่ถ้ามีก็ต้องมีผู้บ่าวมานำอันนี้ผู้บ่าวบ่มี ก็เลยบ่ได้มาเนาะ น้องแก้วฝากหา เอฟ ซี เนี่ยว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาส้มมาเชียร์น้องแก้ว
เด้อที่มาชม เซียเทื่อหน้าก็ติดตามกันใหม่
อ่ะผู้ถ่ายคลิปก็เขาเว้าหาคัน
เออ ฮะ
มาตลาดศรีวิไลกันบ่ได้กินจับเอ็นมาบ่ฮอดได้เหรอ
นั่น
แม่
ก็สิได้ยืมเงินน้องแก้วแล้วบัดนี้ฮะ
บ่าวเตอให้บ่าวเตอเลี้ยง
เออ
เพราะว่าหยัง
ยืมรถยืมรถ
ตอนนี้ลุงปีเตอร์เหลือเงินหลายขนาดเลย จกออกมาเต็มกระเป๋า
อ่าพันบาทคุณนะคะเปลี่ยนเลยก็ได้หลายแสนปลาย
ยังอยู่พันบาทพี่น้อง ยังอยู่ พัน บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเดินทางบ่ฮอดอันทางจำเอ็นซ้ำสามพัน
เบิดคักเบิดแน่พี่น้องเอ้ย
เออบ่ฮอดเครื่องทาง
เออ เลยขอ ขอไว้ว่าให้เหลือเงินไว้ พัน กีบติดกระเป๋าส่งไว้ โอเค เดี๋ยวเจอกันเด้อ บ๊ายบาย นี่ ถ้าพี่น้องเจอน้องหล้าเทื่อหน้า เราสิให้ฮ้องเพลงสู่ฟัง พี่น้องเอ้ย ฮ้องเพลงม่วนม่วนเดะ น้องหล้า ป๊าด จามเอ็นเพิ่นขายดีอีหลีเด้อ หันมาบาดนี้ละหมดแหละ เฉพาะเพิ่นซื้อเมือก็จนเอาเหมาเลย
เหมาเลย
แสดงว่าร้านนี้แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
แซ่บ โอ้ย แซ่บความเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นว่าก็ได้ ป๊าดโธ่ ผู้บ่าวน้อยมาขายหมากลูกชิ้น ลูกชิ้นอันแนวส่ำหน่วยกำปั้นนี่พี่น้องเอ้ย หน่วยบักใหญ่ๆเลย ลูกชิ้นใหญ่
ศูนย์เด้อขายยากหลาย
เออศูนย์ ศูนย์แปลว่าหยัง ลุงแม็กครับ ลุงแม็ก ลุงแม็ก
ไม่ค่า ไม่ค่าศูนย์อยู่ตั้งบุญขายยากหลาย
ลุงแม็กอะศูนย์ ศูนย์หมวกเจ้าบ่หรือแนวใด
บ่บ่ได้เกี่ยวกับข่อย
บ่เกี่ยวกับเจ้าเนาะ
ใครยกข่อยยางมาทั้งปีแล้ว
เออ
เกี่ยวมาถึง
บ่ซั้นแล้วข้อยว่าเป็นนำเจ้าเดะนี่
คันเขาอยู่ทั้งพุ่นเขาก็เสียวอยู่นั่นแหล้ว
<laughs> ให้ลุงแม็ก
เราได้มาเราเลี้ยงเฮ็ดเป็นอย่างงามเด้อครับเอาหัวมันจุ่มกันไว้นี่
เฮ็ดหยัง
จานเท่าไหร่นี่สิบห้าพัน
หน่อไม้หยัง
ใส่เวลาว่างเป็นประโยชน์เฮ็ดหยังวะ
หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ งามงามหน่อไม้ไผ่ป่า อ้อยซ้อยอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องเอ้ย
หลายอย่าง
งามงามเด้ หน่อไม้ไผ่ป่างามงามเลยพี่น้อง สวยงามมากเลยหน่อไม้ไผ่ป่า อื้อ แม่ค้าก็งามเด้ งามอยู่บ่แม่ค้า
เอาเปลี่ยนกับเขามาจ้ะ
บ่งาม
เขาข่อย
ถ้าบ่งามก็ลงตลาดบ่ได้เลยเนาะ
เนาะ เอ้ย ก็สร้างเว้า
ไปตลาดเมื่อหันนี่
ว่าใด
อันตลาดหน้าโบ
อา
แม่แล้วก็ถามซื้อกบ
เออ
ถามซื้อกบอีกแล้ว
เอาอีกแล้วบ่
เจ้าสิขาย
มีแต่คนอยากได้กรุ๊ปเจ้าเนาะ
พวกเจ้าน่าขายเท่าไหร่เนาะ
เออ นั่น
ว่าว่าจะขายพันเน็ตกับเจ็ดร้อยกีบ
บอก
ฮะ
พันเน็ตกับเจ็ดร้อย
เป็นเท่าไหร่บัดนี้
เจ็ดคือกันเอาเอาเสียก่อนแล้วกันเอาจักร้อยกีบนี่ไป
พันเอ็ดกับเจ็ดร้อย พันเอ็ดกับเจ็ดร้อยมันบวกเดียวออกมาเป็นเท่าไหร่
อืม
พันเอ็ด
ไปเจ็บหัวเท่าเนาะบัดนี้สิซื้อหมวกก็ได้
ก็เป็นหนึ่งพันแปดร้อย กีบ
มันก็ซื้อบ่ได้แล้วมันบ่มีบัดนี้
บ่มีว่ะ
<laughs> บ่ทอนได้คันจ่ายให้ก็ได้เนาะ แม่ค้าถามซะก่อนอะ ถามซื้อหมวกเลาหะ สิซื้อไปเฮ็ดหยัง
สิซื้อไปเฮ็ดหยังหมวกนี่
หมวกนี่บ่
เออ
สิซื้อเอาไปอนุรักษ์ไว้มันคือว่า
บอกได้ว่า
อนุรักษ์ไว้ได้
งาม
ได้ว่าซื้อไปเตะถิ่ม
ซื้อไปอนุรักษ์ไว้มันบ่เคยเห็น
<laughs> เออ บ่เคยเห็นพี่น้อง
มันไปเก็บมาแต่ไสหั่นนะ
เออ
ข่อยมีหมวกใหม่ๆบัดนี้พ่อใหญ่หนึ่งแล้วเกี่ยวหญ้าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาหมวกแล้วแบบนี้ข่อยเห็น
เอาล่ะแม
อีตุนเล่า
ป๊าดหมวกเจ้าคืองามแท้เป็นตาเตะถิ่มแท้เปลี่ยนกันได้เป็นหยัง
เออ <laughs>
แล้วก็เลยเปลี่ยนกับข่อย
เออ
อ่า
นี่ก็เลยได้มา
เป็นมรดกคือกัน
แม่น
สิเอาไปอนุรักษ์ไว้คือกัน
ตลาดนะเฮาก็เห็นเจ้า ตลาดอันธาตุพนมนั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะ เลาหั้นล่ะ
เออ
อือ
เมื่อกี้นี่เห็นเด้
เมื่อกี้นี่ก็เห็น
แม่นคอยนั่งอยู่ทั้งบนดาด
เดี๋ยวนี้ก็เห็นเลย
อืม
ตัวเป็น ๆ ตัวจริงๆ
อืม
อันนี้ปลาลาดบ่
แม่น
เจ้าขายโลเท่าไหร่หัน
ป๊อ
ปลาลาดโลแปดสิบ
โลละแปดสิบพัน
รุดบ่ รุดบ่ได้ได้
หลุดบ่ได้
เขาซื้อมาเจ็ดสิบห้า
ซื้อมาเจ็ดสิบห้าพัน
เขาเจ้าหาก็มาส่งกี้นี่
ขายแปดสิบ แม่ค้าเรา
เมื่อขายอยู่บ้านเจ้าหาร้อยห้าสิบ
โอ๊ย พี่ปลาลาดเจ้ามาฮอดพี้ล่ะ
เจ้าหน่อยจังเอา
จักหน่อยจั่งเอาบ่ มันสิไปได
มันบ่ไปแล้วมันตายแล้ว
บ่ <laughs> เออ จักหน่อยจั่งเอาดอกเลาว่า เออ ไปย่างต่อครับพี่น้องครับ อืม รายการเลาะเซาะแซบของเรานะครับ เป็นสารคดีทางรูกว้าง มาหาเลาะเบิ่งตลาดตะลีวิถีไทยลาว วิถีอาหารอีสานบ้านเรา อาหารลาว แม่ค้าใส่เห็ดปวกมาอยู่ตลอด อืม เป็นจั่งใดคือจั่งมีเห็ดปวกใส่แท้
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดปวกดีเด้ตัวนี้บ่บ่คือตัวนั้นเด้เห็ดปวกเน่า
<laughs> อันนั้นเห็ดปวกเน่าเนาะ อันนี้เห็ดปวกดีแม่ค้าว่า บ๊ะ แม่นความเลาเดะ เออ แต่แม่ค้าลองเปิดหมวกออกเบิ่งดู
คนไทย
เปิดหมวกแหน่จักหน่อยแหน่
ไทย คนไทยจะซื้อเต้าไหมนี่
โอ๊ย เลาคือมางามแท้
ฮะ
ฮะ
ซื้อเต้าไหม
ไหน
ตัวเป็นๆ
ฮะ เต่าเป็นเป็น
เออ
เรามีเงินอยู่พันกีบ เราสิเอาหยังไปซื้อเพิ่นเดี๋ยวนี้นะ
เอาพันบาท
นี่ อันนี้น้องหยังก่อนี่
หึ
น้องหยังเจ้ารู้จักชื่อเลาบ่
น้องเล่โซตาย
น้องแล่โสตาย ใส่หมวก
หมวกสาวนาหมวกสาวนา
เห็ดปวก ใส่หมวกเห็ดปวก เห็ดปวกค้างคืน <laughs>
ตัวซ้ำนี้แหละเต่า
เต่าฮะ
อืม
เจ้าหามาบ่
น้องทรายจะขาย
น้องชายมันจะขาย อันนี้ผักหยังอันนี้เดี๋ยวถามก่อน
คนละเอา
ดอกมันต้น
ดอกมันต้น
โดย
ดอกมันมันต้น
อันนี้เด้
ผักคะ
ผักคาด
แม่น
เอาไปกินแบบใด
ลวก
เอาไปอ้อมใส่กบ
ใส่หอม
อ่อมใส่กบ
แม่น
แซ่บบ่อ่อมใส่กบน่ะ
แซ่บ
โอ้สัตว์ดีเว้ย
อ๋อแซ่บเนาะ อืมอ่อมใส่กบ
อย่าคืออย่าคือดาราเวียดเนาะ
อืม
ใส่กรุ๊ป
นี่ นี่ แม่ค้าคนงามพี่น้องเอ๊ย
เอากล้องงามๆแหน่เด้อ
เออ ซื้อของซื้อเครื่องแล้วก็เบิ่งวิวไปนำพู้น อันนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินและโฉนดพี่น้องครับ
พัน เอาเอาสิ
ต้องการขาย อืม เป็นบ้านเสาเดี่ยวสบาย อยู่ได้แบบสบายใจครับ บ่ต้องเกะกะไผ
สิได้เข้าเบิ่งเจ้าของอยู่ในเฟซแล้วบัดนี้
สนใจก็ เข้าไปเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเจ้าของมันออกมาคอยเพิ่งเอาอีก
<laughs> เออ ก็เดินผ่านมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ
อ้าว ที่โฆษณาขายบ้านกูแล้ว
เนี่ย เราก็มีมะละกอนะครับ ซึ่งเป็นมะละกอทั้งหมักหน่วยน้อยและหน่วยใหญ่เนาะ เฮ็ดตุลุตุลุ่นตุลุตุหลุน เอ๋ สวัสดีค่ะ
ดีไหมสวัสดี
สบายดี
สบายดี
ชื่ออิหยังน้อ
น้องมีนา
น้องนีน่า
โดย
น้องนีน่ามากับไผ มากับมามีไหนมามีอยู่ไหน
มากับแม่เฒ่า
โอ้มามีไปห้องการ อันนี้แม่เฒ่าบ่
โดยว่าแม่
โอ้คือได้แม่เฒ่างามแท้ อ้ายเอาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายไหม
จุ๊บๆด้วย ว้ายเก่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เออ เก่งคักเก่งแน่นะครับ แล้วเราก็มีปลาค้อนะครับปลาค้อสี่ตัวข้อล่อเลย
แล้วก็มีนกย่างนี่
นะ มีนกย่างนำบ่
นี่
ไหน
นี่นี่นี่
นี่คุณผู้ช่วยของลุงปีเตอร์ครับ
อืม
เอานกย่างมาให้เบิ่งนกพี่สังคือปากยาวแท้ ฮะ
นกเว้าหลายมันปากยาว
<laughs> ห้องข่อยก็เว้าหลายข่อยคือยังบ่ยาวอยู่ฮะ เออ อันนี้ตัวเนี้ยว
ฮะ บ่เจ้าเห็นเลยขายเจ้าเลยได้หรอบ่ใช่ถุงเลยเนาะ
นี่ตัวเนี้ยวพี่น้องตัวเนี้ยวตัวเนี้ยว
แล้วมีพันกีบนี่ไหน
แล้วก็ขายให้ห้องพันกีบห้องก็สิเอาอยู่ ห้องสิจกให้เบิดกระเป๋านี่ล่ะ
บ่สองหมื่นเพิ่นขาย
อืมสาวพันเนาะ อันนี้เหนียวผสมบ่ เขียดน้อยเอาไปเอ้อบ่อันนี้บ่เอ้อใส่ผักอันนี้บ่
ใช่ยังกันได้
อืมใส่หยังก็ได้แซ่บเบิด แต่ที่สำคัญคือต้องกินกับคนรู้ใจบาย ต้องกินกับคนรู้ใจนะฮะ เราก็เดินกันไปต่อครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเราก็มีตัวเนี้ยวเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ปลาน้อยๆนะครับมาล้องมาล้องตองแตงนะฮะนี่ จานเท่าใดแม่นี้
อันได้
นี่
เอาไว้เทมเนี่ยเอาไว้เทม
เอาไว้แถม <laughs> โอ้ยปลาข้อน้อยอันนี้หั่นเอาไว้แถมนะครับพี่น้อง
เอาไว้แถม
บ่ได้ขายเด้อ
เอาไว้แถม
มีเงินก็ไม่เราก็ไม่ให้ขายนะครับมีเงินก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อกินนะครับคุณผู้ชม
ขายตัวน่ะ
นี่คือเขียดน้อยหมอแม่เขียดทรายเนาะเขียดแต่แอ๊กเนาะ
ใช่ แอก
เขียดแต่แอ๊กเนี่ยเอาไปแกงนี่แซ่บขนาดนี้พี่น้องแกงกันใช่ไหมขี้ขม สดน้ำโกโก้
มีผู้ซื้อแล้วก็เอานี่แถมนะ
อ๋อข้าเพิ่นซื้อกับอันนี้แถมเลย อ๋อสุดยอดนะครับแม่ค้าของเราใจดีมาก นะครับ ส่วนนี้เป็นหน่อไม้สดๆกันเลยครับเนี่ยจับยัดใส่ถุงบึ้มบั้มบึ้มบั้มกับเมือก็ต้มสักสองน้ำ แล้วเราก็ตำแจ่วแซ่บๆนะครับ
ซื้อกบเลย
สาย ซื้อกบแน่เราอะ
เจ้าเอาให้เฮาแล้ว ยัง
นั่น เออมันก็ลืมเนาะ บ่ได้โกงได้ยินเสียงเขาเอาหรือลืมเลย
เจ้า เจ้าพาเหวานี่กองแก้ว
<laughs> เออ ตื่นกล้องเขาเลย
กองก็จะเข้า
อันนี้กบนะครับคุณผู้ชมครับกบห้อยขานะครับอือฮึ เนี่ยครับ
ให้เอาปลาแดงเขาเนี่ยลงหัน
ไหนปลาแดกของเรานะครับ โว้ยปลาแดกที่สั่งเด้อันนี้
ปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บปลาแดกใส่ส้มปลาแดกใส่แกง
ปลาแดกนัวเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกใส่ต้มปลาแดกใส่แกงปลาแดกนัวพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เออ โอ้ย อันลุงปีเตอร์กำลังคนอยู่นี่เว้าซื่อๆว่า
เออเอามาขามคุยแห้งนัวแห้งคัก
เว้าซื่อๆว่าน้ำลายหันแตก อันนี้หัวปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม ปลาแดกนี่จะแม่นนัวคัก ขนาดคุยซื่อๆนี่ก็น้ำลายแตกน้ำลายแตน
ก็นัวแหละเบิ่ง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 
ใส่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 
อืมนัวคัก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 
ป๊า ดนัวคักนัวคัก
อร่อยอร่อยสวยมากๆ
น่าน อร่อยยังสวยมากๆอีกอยู่ <laughs> ฮ่า ยิว เฮ้ ว่าคือมาม่วนแท้มาตลาดเนี่ย สงสัยของสิขึ้นแล้วมื้อนี้ มันคือดีดแท้เนาะ อันนี้ปลาหลดนะครับ นี่คือปลาหลดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับพ่อเฒ่าของลุงปีเตอร์นะครับ จะชอบกินหัวหัวปลา เราก็จะซื้อปลาหลดนี่แหละครับ เมื่อแล้วก็จะจงไว้แต่หัวนะครับ ให้พ่อเฒ่าเรากิน <laughs> เซ็ตพ่อเฒ่า <laughs> ลูกเคยกินกระโตมัน พ่อเฒ่าสั่งความไว้ว่าคันมึงได้ปลามา มึงเอาหัวไว้ให้พ่อเด้อเพิ่นว่า ฮ่า เฮาก็สิซื้อปลาลดนี่แหละเมื่อ แล้วเฮาก็จะเอาหัวไว้ให้แต่พ่อเฒ่าเฮากิน อืม มีหมด <laughs> อันนี้ก็ปูแดงเด้อ แต่ว่ามื้อนี้มันอยากดำจักหน่อย เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันถูกน้ำฝนพี่น้องเอ้ย กระปูแดงก็เลยกลายเป็นกระปูดำ
เออกระปูแดงมันกระดับอย่างนั้นแหละ
โอ้ บ่ บ่มันบ่ได้ออกแดงบ่ซะ
บอมันกระแดงกับดำมันกระชับเดียว
แดง
อ๋อแดง
มีตัวแดงก็ได้
แดงก็มีเนาะ
แดงกับมี
อันนี้แหละซากกับผู้เขากำมานะ
อ๋อ มันจะออกกับปูข้าวก่ำบ่
มันนี่งามที่นี่นี่
งามคักหั้นนี่ โอ้ย ใครอวยซวยอยู่เนาะ
เออไว้สวยอยู่
อืมหาคักแท้ๆ ไปไสแล้วแม่ค้านั่นเมื่อกี้นี่เขายังสิใส่กันอยู่บาบๆๆอยู่แท้ ไปทางใดแล้ว อืม ใส่กรุ๊ปพู้นบ่ <laughs> ใส่กรุ๊ปสีเหลืองพู้นเด้อว่าซั่นแม่ค้าเฮาหาว่าซั่น นี่หน่อไม้ต้มนะพี่น้องเด้อ ซื้อเมื่อบ่ต้องต้มอีกก็ได้ครับ
เออจืดแล้ว
จืดแล้วได้กินได้โลดนะครับ แม่ค้าเฮาใจดี ต้มให้เลย นั่นก็ของกินของอยากของแซ่บของนัวของส้ม ใส่ใบตอง อันนี้ของส้มใส่ใบตองเนาะแม่เนาะ
ส้มหมู
ส้มหมูว่าซั่น
ไปใต้เห็นได้ใต้ก็ตีนะล่าเห็นนะ
วันนั้นที่คนลงบ้านโคก
คักอยู่บ่ อ่า บ้านโคกเขาขายหยังมื้อน่ะ
จะลงไหมค่ะบ้านโคกให้หูจากเขาก็ไปเย้ยเขาเขาหัวนี่
<laughs> เจ้าก็หัวอยู่บ่
พอไปเย้ยเขาว่าเห็นโลกเฟซคักแน่นะว่าไลฟ์สดบ้านโคก่
นี ไปเอาร้านเจ้ามาลงไปปะนี่ไป
บอกก็บ่มีร้านนะ
บ่มีบ่ โอ้ยข่อยละยากน้ำหลังเจ้าอยู่ได้เลย
อันนี้นี่ห่านแล้วค่ะเอาลง
ใส่ใส่ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือร้านอาหารแปลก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  <laughs> เรามีหนังควาย ควาย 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 เป็นควายธนูนะครับ ที่ปลดระวางจากหมอ ผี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  อันนี้หมากอะไรเหรอ ไม่แปลกนี่สำหรับเที่ยว ฮะ อันนั้นป่ะคุณผู้ชมครับ เรามีหมูป่า หมูป่า นี่ว่าเจ้าของร้านเราเราบอกว่าเขามีเต่าแล้วจะเอาบ่เต่าเฮาเรา
เต่าเขาว่าออก
เต่าเต่าเฮาเต่าเฮาซ้ำพี่ได้เราวะ <laughs> หมูป่าหมาปูแล้ววะเออ เออแม่นความเราเนี่ยฮะหมาปูย่ำหยังฮะ
ยำหน่อไม้
โอ้ยไปหาย่ำหน่อไม้ระวังแขวแมงเด้
โอ้ยมันให้อะไรอายเลย
อ้าย
ไปเอาประจันนี่
ถ่ายแล้วป้าจันเราเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่ฮะ
ไปจ้องเอาแต่ผู้งามๆบ่
อ้าวเขาจ้องเอาเมดทุกคนหันละเห็นว่ากันเลย
ถ่ายจ้องเอาแต่ผู้งามๆ
เด็กจ้องเอา ขนมนี่นะกว่า
เออเพิ่งมาขนมจ้องเอาแล้วอันนั้นขนมขนมหยังอ่ะนะคือได้มัดเป็นต้องเป็นต้องไว้
ขนมอมจ้า
เอาไปอมเล่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่บ่
จ้าบ่ได้เมื่อยเด้อนี่เด้
อ๋อ นึกว่าเอาไปลงวัดสันดอกอืม
บ่ได้เมื่อยเด้อเด้ออมขนมนี่เด้อ
ใครให้ผู้เฒ่าบ่มีแค่ย้ำอมเอาฮะบ่อ๋อคือกันกับซื้อในบักขามเมื่อฮะแล้วเขากินสามปีก็ยังบ่เบิดอยู่ <laughs> อมเอา <laughs> เพื่อมันละเปื่อยเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของตลาดศรีวิไลเรามีอาหารการกินที่มีความมากมายและก่ายกองส่วนแม่ค้าของเราก็นั่งจ้องแต่โทรศัพท์อยู่พอวันนี้เลขออกไหมไม่ออกไม่ออกวันนี้เราก็เลยต้องมาขายไก่ต่อไปเพราะออกแล้วก็ไม่ถูก <laughs> นี่คือตลาดศรีวิไลนะครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าอยากจะมาเดินเลาะก็มาได้เลยนะครับอาหารการกินของเราก็มีครบเพียบเลยทีเดียวมีทั้งอร่อยแล้วก็ไม่อร่อยนะฮะก็ต้องเลือกกันเอาเองนะครับว่ามีอะไรบ้างแม่ค้าจ๋าสบายดีไหมจ๊ะสบายดี <laughs> สบายดีแล้วก็ไปละให้เพิ่นสบายดีถ้าเพิ่นบ่สบายเขาจะอยู่ต่อ <laughs> เอาละครับลุงปีเตอร์ก็จะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันวิดีโอหน้าจากลากันด้วยผลงานหอยใหญ่ๆสดๆตูนๆนี่เลยทีเดียวจบจากหอยนี้แล้วเราก็พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้อยู่ดีกินซาบอยู่จากกินนัวสุขสำบายดีสุผู้สุคนเปิดอาดลาดประโลงโปงเปงจวดจวดเนี่ยอ้าย <laughs> เออประโลงโปงเปงจวดจวดให้เนี่ยเอาจวดให้จังหวัดเนี่ยจวดเอาสิฮะฮะฮะยิกหัวกันยุมหัวกันแล้วบัดนี้ไปแล้วด้วยครับพี่น้องครับติดตามวิดีโอต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ